สวัสดีค่ะดีออน ชาแนล ค่ะ อยู่กับหน้างานเกี่ยวข้าวนะคะ วันนี้ เกี่ยวข้าวนาปรังนะคะ ตะกี้เปิดจากตรงนี้นะคะ คะนาค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็สูงมากเลยค่ะ เปิดวิ่งตรงไปตรงโน้น ฝั่งโน้นค่ะ เปิดด้านขวางนะคะ วันนี้แล้วก็วนกลับมาวิ่งวนริมคันนานะคะ ข้าวแปลงนี้สุกไม่เสมอกันนะคะ ช่วงนาทำนาปรังปีนี้ก็ บางพื้นที่ก็ขาดน้ำนะคะ น้ำมาไม่ถึงนะคะ เห็นไหมคะ ตรงเขียวๆตรงนู้นไม่มีรวงข้าวเลยนะคะ จะมีรวงข้าวแบบเป็นหย่อมๆค่ะ ก็คุยกับเจ้าของนาหลายเจ้าแล้วนะคะ ก็จะเจอปัญหาแบบนี้เหมือนๆกันนะคะสำหรับการทำนาปรังปีนี้นะคะ ก็เนาะหลายๆท่านก็ประสบปัญหาเหมือนกันนะคะสำหรับการทำนาปรังปีนี้ก็คือ ปีนี้หญ้าเยอะมากนะคะ แปลงนี้ก็มีนะคะ แต่ไม่เยอะ แล้วช่วงที่หว่านเนาะหว่านข้ามมาตั้งแต่ช่วงต้นปีนะคะ เจออากาศหนาวด้วยนะคะ ข้าวก็เลยงอกช้าเป็นบางส่วนนะคะ ก็เลยทำให้ข้าวสุกไม่เสมอกันนะคะ คุยกับเจ้าของนามาตะกี้นะคะ เจ้าของนาบอกดีนะที่ยังได้เกี่ยวนะคะ <laughs> บอกบางพื้นที่นะคะ แบบคุยกับเพื่อนๆที่ทำนาด้วยกันบอกบางพื้นที่เขาก็ลงทุนไปแล้วทำนาไปแล้วนะคะ แต่บางท่านก็ไม่ได้เกี่ยวนะคะ ก็คือสู้หญ้าไม่ไหวนะคะหญ้าขึ้นเยอะแล้วก็ขาดน้ำเป็นช่วงๆด้วยสำหรับปีนี้นะคะ แต่เกษตรกรเรานะคะ เกษตรกรชาวนาเราสู้ๆอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ ตรงไหนที่ข้าวสุกนะคะ รวงก็โอเคอยู่นะคะ ถึงจะไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ก็พอได้อยู่ค่ะ ถ้าแบบข้าวเสมอกันแล้วก็สุกเต็มพื้นที่นี้ แปลงนี้น่าจะได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ คุยกับเจ้าของนา คุณตาเจ้าของนาตะกี้บอกว่าขอแค่ได้ค่ารถเกี่ยวนะ <laughs> ค่ารถเกี่ยวแล้วก็ค่าที่ลงทุนคืนก็ยังดีนะคะ ถึงจะได้ไม่ทั้งหมดก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะคะ ก็เนาะ แต่ละปีก็แตกต่างกันไปเนาะ คุยกับคุณตาเนาะ คุณตาบอกมันเป็นอาชีพของเรา มันจะมีขาดทุนบ้างอะไรบ้าง ยังไงคุณตาก็ ยังไงก็ยังยืนยันที่จะยืนหยัดเป็นเกษตรกรชาวนาต่อไปนะคะ ก็ถ้ายังไงก็ยังมีข้าวกินนะคะ แกบอก คุยกับคุณตา คุณตาก็น่ารักนะคะ มันเป็นอาชีพมาตั้งแต่ดั้งเดิมของเราแล้ว คุณตาบอกงี้นะคะ วนมาฝั่งนี้แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวดูตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ